ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมพ่อใหญ่ชัยครับเมียตั้มครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ แนวแซ่บๆมาให้พี่น้องเบิ่งอีกพี่น้อง ย่างไส้พี่น้องนี่เป็นไส้แก่ นะครับ เป็นไส้แก่ อันนี้ก็จะเป็น คอหมูย่างพี่น้องโอ้มื้อนี้ ย่างกินแซ่บๆกินข้าวแลงเลิกงานมาครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นไส้อ่อนครับมี3อย่างครับพี่น้อง
มีไส้อ่อนครับ
ไส้อ่อนย่างกินแซ่บๆ
ทายผู้ย่างเลยนะ
นี่ครับผู้ย่างน้องทรายครับพี่น้องมาซอยงาน นะครับ
ยิ้มได้ยิ้ม
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
นี่นะครับพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆสำคัญครับผมกินข้าวแลงแต่ข้าวยังไม่ได้หนึ่งพี่น้องมาเขาไว้เพิ่งมานะครับ เพิ่งเลิกงานมานะครับ โอ้นี่ครับพี่น้องเสร็จแล้วครับชิ้นหนึ่ง
ฮะ แต่กูรหัส
นี่ครับอาจจะมีเกรียมๆจักหน่อยนะครับพี่น้อง
อาจจะมีอยู่แต่ว่าเห็น
เรื่องแต่แซ่บติ
ครับ
ฝีมือ
โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ครับพี่น้อง
นี่เขาเพิ่งเอาเราไปทำชุดแรกนะสงสัยที่เห็นฝีมือสงสัยว่าอะไรแบบ
แซ่บๆเลยครับพี่น้อง
ฝีมือ
ย่างไส้อ่อนครับ
ปูกระเบื้องครับ
อย่างนี้ย่างใส่อ่อนพี่น้องนี่ใส่แก้บ่ทันได้ย่างพี่น้อง เอาไว้ก่อน ไฟอาจจะแห้งจักหน่อยพี่น้อง แซ่บๆสำคัญมาเด้อครับผม
ช่างไฟมาจากกรุงเทพมั้งผัวเมียมาเห็น ช่างไฟ
นี่ก็แจ่วขมพี่น้องโอ้นี่
บักไซยาแนว บัดนี้อัน
แจ่วขม
มื้อนี้อัน
แซ่บๆครับผักโอ้มื้อนี้
เขาจนว่านี่คือมืออาชีพ
หลายอย่างครับพี่น้องผักก็ได้ครับผม
ไปบ้านหนูนะเดินไม่ได้เลยกระเบื้องปูไว้วันนั้นก็ว่า <laughs> สะดุดก็มากลางเดือนนี่ก็ได้เนี่ยวันที่15เนี่ย
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย
ฮะ
สุดยอดเลยครับพี่น้อง อีกจะคำอีกคำพี่น้อง
เอานะ เอาหอมใส่อีกกัน
หอมหน่อยก็ท่านน้องสายบ้าง กาดหอม
เออ ต้มโอ้ต้มทิ้งไก่กิน
สุดยอดครับ แซ่บกันมาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้หอมบัวนะครับ
อยู่นี่อยู่ห้องเก่าหรือเปล่า
กำลังเติมหอมพี่น้อง
อยู่ห้องเก่ามั้ง
ได้หอม
นี่พี่น้องเป็นไส้แก่ครับพี่น้อง มันก็ที่แตกต่างกับจากไส้อ่อนอยู่พี่น้อง แต่ว่าต้องลองชิมเบิ่งว่ามัน เป็นแบบไหนพี่น้องว่าไส้แก่กับไส้อ่อนนี่มันจะ แซ่บ
แซ่บ
คือกันบ่
อันนี้สุก
มันจะเหนียวถ้าเป็นไส้อ่อนมันจะออกเหนียวๆครับพี่น้องอันนี้มันจะออกเป็นแบบไหนเนาะครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวให้ย่างให้สุกก่อน ครับผม โอ้นี่ไส้แก่พี่น้องมันก็รสชาติก็แตกต่างเหนียวขึ้นมาอีกนิดนึงพี่น้อง แซ่บ
แม่คุยเอา เอาบอกไว้นะ มันบ่อยู่
หนึบๆแข็งๆ
ไปแล้ว
แซ่บๆพี่น้อง
ไปบ่อยู่
ใจดีพร้อม รสชาติมีสองถ้วยพี่น้อง ถ้วยหนึงจะเป็นรสจิ้มเปรี้ยวถ้วยหนึงจะเป็นจิ้มขมพี่น้องมีสองถ้วย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะบอกให้ดอก
เดี๋ยวของหมูย่างมันนี่ย่างครับพี่น้อง มันก็เริ่มย่างไปแล้ว โอ้มันนี่ มาพี่น้องย่างใส่
เดี๋ยว
ย่างคอหมูย่างกินข้าวแลงแซ่บๆครับผม
ครับ ครับ
โอ้ไฟใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ตาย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  คอหมูย่างมีตำใหม่ครับพี่น้อง ทานแห้งพุดบ่อนี่ครับพี่น้องโอ้นี่กำลังย่างคอหมูย่างครับพี่น้อง ควันตรวจอยู่เพิ่งหนึ่งเข่าแล้วครับพี่น้อง หนึ่งเข่า ย่างคอหมูย่างต่อ เอ็ดไฟแห้งบ่ได้ตัวนี้พี่น้องเออบ่ได้กินนี่ มันกินใหม่ก่อนสุกเด้พี่น้องเด้อ
ใหม่บ่ครับพี่น้องครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับใหม่บ่ครับ
ครับแซ่บๆอีกนะครับพี่น้องอันนี้กันย่าง คอหมูย่างพี่น้องเอ้ยแซ่บๆปุ่นมันควรตรวจอยู่ครับพี่น้อง สุดยอด นี่ครับ อีกเส้นหนึ่งครับพี่น้อง
ตายมันเด้อตายมันเด้อ
นี่ครับ
เออตายไปเลย
บุญกันลังน้องสายกำลังกินบักม่วงย่างไส้หัวโคมพองบ้าสุดยอดว่ะปั่นไปไตกบว่ะครับพี่น้อง กำลัง ฝนตกไม่ไหมนะครับพี่น้องโอ้จิ้มบักม่วงย่าง คอหมูย่างมันคือเข้าท่ากันเดียวครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยว นี่ครับแซ่บๆหมูกินกันนั่นแหละครับพี่น้องไปหลายเติบแล้วล่ะ นี่ครับ มีเยตั้มเด้อนี่แขนมีเยตั้มครับพี่น้อง แซ่บๆเพิ่น
แขนหมูกินหมูอีกแล้วค่ะ
หมูกินหมูครับมื้อนี้ย่างแซ่บๆครับพี่น้องกินกันกับญาติพี่น้อง มื้อนี้ก็ซอยงานกันมาเมื่อยครับพี่น้อง ครับผม ของอันนี้ของเมตั้มเมี่ยงเนาะอันนี้นะ
ข้อหมู
เป็นคอหมูย่างครับพี่น้อง
จ้ะแต่อันนี้มันติดมันก็เลย
นะครับ
พักไปก่อนเหรอ
แซ่บๆ โอ้ผู้ย่างกินบักม่วงเซ้ยว่าครับพี่น้องพุ่นน่ะ เบ้อว่าแสดงว่าหมูว่าแซ่บบักม่วงแซ่บกว่าพี่น้องเนาะครับผม ครับ
มากินส้ม
มักกินส้มคักว่ะ น้องสายพ่อใหญ่ชัยเนาะครับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ก็พ่อใหญ่ชัยขอจบคลิปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดติดตามพ่อใหญ่ชัยกับเมียตั้มครับผม
มะม่วงก็มาจากต้นเนี่ย
ฝาก คอมเมนต์หรือว่าไหนเนาะ โอ้ บักม่วงพุ่น บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่เห็นพี่น้อง แยงไฟเบิ่งดู เออ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะครับ บักม่วงหลายคักครับพี่น้อง
มืด
ต้นอยู่บ้านอาจจะมืดพี่น้อง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดติดตามพ่อใหญ่ชัยกับเมียตั้มนะผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับพี่น้อง ครับผม กับเมนูแซ่บๆครับผม ครับ คลิปนี้กับพ่อใหญ่ชัยก็ขอสวัสดีครับผม